สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่วงนี้กระแสของการเฮ็ดแกงเห็ดเผาะมาแรงเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ ประเภทต้มอึ่งแกงเห็ดเผาะ กระแสนี่มาแรงเด้อพี่น้องเด้อยายแหม่มก็บ่พลาดในการตกเทรนเด้อจ้าพี่น้องตกกระแสนะคะเพื่อนๆก็ตามกระแสแหน่จักหน่อยจ้าเพื่อนๆหลังจากที่ยายแหม่มไปเที่ยวสระแก้วกลับมาเด้อจ้าพี่น้องก็ได้ซื้อเห็ดเผาะกลับมาและแมงจีนูนกลับมามาถึงก็ทำการจัดการล้างเห็ดเผาะเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าขอบอกล้างยากยากพี่น้องกระเด็นไปกระเด็นมาหลุดมือถิ่มกับปานนั้นเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเผาะก็แห้งแพงอยู่นะจ้าเพื่อนๆเราต้องค่อยๆทำค่อยๆล้างไปเด้อจ้าพี่น้องเสร็จแล้วยายแหม่มก็มาซื้อหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องซื้อหน่อไม้มาแกงใส่นะคะเพื่อนๆหน่อไม้อ่อนๆใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อมันจะหวานเข้ากันเลยทีเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วยายแหม่มก็มาทำการจัดการต้มยำทำแกง ต้มหน่อไม้ไว้เสร็จแล้วก็มาล้างเห็ดเผาะพี่น้องล้างเห็ดเผาะ ล้างเสร็จแล้วก็ไปล้างจีนูนด้วยทีนี่นะ นี่นะจ๊ะล้างจีนูนเสร็จแล้ว ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ายายแหม่มก็ทำการจัดการแกงเห็ดเผาะเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เฮาจะพลาดได้จังใดเนาะจ้ะพี่น้องกระแส แกงเห็ดเผาะกำลังมาแรงเฮาก็ต้องตามกระแสแหน่จักหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะเห็ดเผาะก็แพงแพงแต่ว่ามันก็อยากเนาะพี่น้องเพื่อคอนเทนต์ อีกด้วยต่างหากนะคะเพื่อนๆเพื่อคอนเทนต์แกงกินไปตามคอนเทนต์พี่น้องแพงก็ได้ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะก็ได้ มัน มันก็แซ่บสมราคาอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันก็แพงโพดเนาะ อาจจะกินบ่อยๆก็กินบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องโดนๆกินเทื่อหนึ่งก็มาทำคอนเทนต์ให้คุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อหาเผื่อเกิดได้ยอดวิว ปังๆยอดวิวแตกแสนแตกล้าน นำหมู่นะคะเพื่อนๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายแหม่มบ่แม่นคนดังก็มาเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องนี่นะจ๊ะแกงก็เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องนี่มาเบิ่งกันเลยจ้าใส่เห็ดเผาะแล้วก็ตามด้วยจีนูนพร้อมนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะนี่นะคะนี่นะคะ มาจ้ะพี่น้องมากินกันแซ่บๆกันเลยพี่น้อง นะคะมากินกับยายแหม่มเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะนี่จ้ะ ตอนมันสุกแล้วเฮาก็ใส่ผักขาใส่ผักอีตูลงไปเด้อจ้ะพี่น้องผักอีตูยายแหม่มก็บ่อืดบ่อยากพี่น้องเอ้ยยายแหม่มก็ใส่ลงไปจุกๆแน่นๆลงไปเด้อจ้ะพี่น้องผักอีตูบ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องแต่ว่าเห็ดเผาะซื้อโลละสี่ร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮเฮ นะจ๊ะ คอนเทนต์นี่ก็ลงทุนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อตามกระแส ใส่ผักอีตูหลายๆเข้าไปก็ยุบอ้วยสวยพี่น้องบ่เห็นหยังแล้วทีนี้อ่ะมีแต่ความหอมความแซ่บขึ้นมาห่วยห่วยขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อทีนี้นี่นะคะจักว่ากินผักขาจักว่ากินผักอีตูโอ้ยหอมหลายพี่น้องหอมแซ่บหอมเป็นตาแซ่บตานัวคักอุบาทนึงเลย มึงแน่มึงแน่มึงแน่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่เห็ดเผาะจุกจุกแน่นแน่นโลนึงยายแหม่มใส่เมิดแอดแสดเด้อพี่น้องเด้อแกงเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ถ้วยเด้อจ้ะพี่น้องใส่ถ้วยแล้วก็ถ่ายคลิปโชว์เด้อจ้ะพี่น้องหมุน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 โชว์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อมาซอยเบิ่งคลิปให้ยายแหม่มเด้อจ้ะพี่น้องยายแหม่มก็ลงทุนซื้อเห็ดเผาะมาคือหมู่คือกันเด้อจ้ะเนี่ย นี่นะคะสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะที่นี่เสร็จแล้วจ้า